สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ตอนนี้พี่เพชรก็อยู่ที่ Mimosapattaya แล้วนะคะ ตามคำแนะนำของ เอฟ ซี เนาะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าที่มิโมซาน่าเที่ยวยังไงเนาะ มากับคนนี้นะคะ ที่มิโมซาคนฝรั่งเศสต้องมามิโมซานะคะ ไปดูกันเลย สวยนะคะ แล้วก็เป็นสไตล์ฝรั่งเศสนะคะ น่ารักมาก จะเป็นบ้านหลังๆ แล้วก็ดีไซน์เลิศนะคะ น่าเที่ยวมากๆ ก็คล้ายๆปาริโอที่ปากช่องนะคะ แต่ว่าเก๋กว่าเนาะ มีร้านน้ำพุนั่นนี่เนาะ เดี๋ยวเราเดินไปเรื่อยๆไปดูกัน น้ำพุรุนแรงมากนะคะ แล้วก็มีช็อปนู่นนั่นนี่เยอะแยะมากมายเลยให้เราเลือกซื้อของเนาะ อันนี้คงจะเป็นที่นั่งสำหรับดูโชว์เนาะ Maybe for sit down for looking show เพราะว่าจะมีโชว์ Lady Boy นะคะ โชว์สาวประเภทสองที่นี่เนาะ ตึกก็สวยนะคะ โอเค ค่าเข้าชมก็ ห้าสิบ บาทนะคะ ไม่แพงมากเนาะ ชาวต่างชาติก็ราคาเดียวกันนะคะ สนใจก็มาได้นะคะ ที่เลยตลาดน้ำมาอีกประมาณ สอง กิโลเมตร ตรงข้ามกับโรงแรม Ambassador นะคะ เดี๋ยวพี่เพชรขอเดินเที่ยวก่อนเนาะ แล้วเดี๋ยวยังไงค่อยอัปเดตกันต่อไปนะคะ ฝากไว้ด้วยนะคะ Mimosapattaya ค่ะ สวัสดีค่ะ